ซึ่งแน่นอนว่าใครต่อใครก็อยากมีเงินเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้จ่ายได้มากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจ่ายมากกว่าที่หามาได้ คุณก็จะเริ่มเข้าสู่วังวนการกู้ยืม และเกิดเป็นหนี้สินในที่สุด ซึ่งอันที่จริงก่อนที่คุณจะเป็นหนี้นั้น คุณได้รับเครดิตเพื่อเพิ่มอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น แต่ข้อแม้ของการใช้เครดิตก็คือ เมื่อถึงเวลาคืนเงิน คุณจะต้องจ่ายคืนให้ครบเต็มจำนวนกับเครดิตที่คุณใช้ไปก่อนหน้านี้ แต่ประเด็นก็คือมันใช้ไม่ครบ ใช้ไม่ทันนี่แหละ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ดอกเบี้ยเงินกู้จะวิ่งปรูดกลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ขึ้นมา ซึ่งประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละว่า ทางธนาคารสหรัฐนั้น สามารถปริ้นเงินดอลลาร์ได้อย่างไม่จำกัด ดังนั้นเมื่อพวกเขาต้องการใช้หนี้ พวกเขาก็เลยปริ้นเงินออกมาเยอะๆ เพื่อไปชดใช้หนี้ที่ตัวเองยืมเอง แล้วก็ปริ้นเอง วนไปเป็นวงจรอุบาท ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ได้ช่วยให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น เพราะขนาดของระบบเศรษฐกิจยังคงอยู่เท่าเดิม ไม่ได้เติบโตขึ้น แต่กลับมีจำนวนเงินในระบบเพิ่มมากขึ้น นั่นจึงเท่ากับว่า money หรือเงินดอลลาร์นั้นจะมีค่าลดลง เสื่อมลง